ครับ FC ครับดูรถคันนี้ครับนะยางรั่วยางแบนนะครับ เจ้าของรถไม่รู้วิธีในการขึ้นแม่แรง โชคดีที่ช่างจันเข้ามาเจอเข้ามาช่วยทันนะครับ ก็เลยดูแลให้ฟรี แล้วก็แก้ปัญหาฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
โอเคดึงมาได้เลย พอแล้วดึงมาได้เลย
ได้เลยนะ
ได้ดึงออกมาเลย
ครับผม
ง่ายไหมล่ะ
ค่ะ
ให้ยืนเหยียบสิขึ้นเหยียบเลย
เอาเท่านี้เลยนะ
นั่นแหละ ใช่ไปขึ้นข้างหน้า ดีนะที่มาเจอทันเนี่ย
แบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ได้หมดละข้างหน้าขอให้เป็นข้างหน้า
โอเคครับขอบคุณครับ
เป็นความรู้ใหม่บอก
ขอบคุณ
เพื่อนๆด้วยเวลายางรั่วข้างทางห้ามขึ้นแม่แรงข้างหลังเด็ดขาด
ครับ
พอขึ้นปุ๊บแม่แรงมันเลื่อนล้ม
เมื่อกี้มันก็ล้มไปที
รถจะวิ่งไปข้างหน้า อะ
เมื่อกี้
ล้มเลยเหรอ
ใส่ไปตรงนี้ไง
ใส่ตรงไหน
ตรงนี้
ไม่ได้
เนี่ยเมื่อกี้ใส่ไปช่องเนี้ย ลื่น
เข้าอันนี้นิดนึงเข้าอันนี้นิดนึง
อันนี้
เข้าไปอีก ลงมาก่อน ครับตอนนั้นไม่ได้มันหมิ่นนี่นะก้มดูก่อนนะพี่ดูก้มดูข้างข้างข้างล่างก่อนก้มดูก่อนก้มดูก่อนเห็นเนี่ยนิดเดียวไหมน่ะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วเข้าไปอีก เข้าไปอีก เข้าไปอีกรับกันนะ นั่นอีกอีกเข้าไปอีกอีก เข้าไปอีก ไม่ใช่เข้ากลางๆเลย
กลาง
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละถูกต้อง ถูก ขึ้นเต็มที่เลย ไม่มีหล่นทับคน อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะตลาดโรงเกลือ
ใช่ครับ โรงเกลือท้าย
ใช่ นี่มากินข้าวมาเจอพอดี นี่แหละบอกพักพวกไว้นี่เห็นไหมมันจะปลอดภัยไหมน่ะองศามันจะได้
ครับ
จะไม่มีล้ม ขึ้นได้เต็มที่ มีกำลังขันมาอยู่ดีนี่ หล่นลงมาทับขาหักเลย อันตรายมาก ความผิดพลาดเกิดขึ้นด้วยกับคนไม่รู้ ขึ้นเต็มที่เลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ถ้าอยู่ที่ร้านนะลูกน้องขึ้นแบบนี้ผมด่าไปหาเลย
ผมเคยเห็นในเฟซที่ลง
เรียกอบรมเลย
อ๋อมาเปิดตรงนี้อ่ะผมเห็นเปิด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ ผมว่าเห็นตรงของหลวงนะ
เห็นไหมนะดูองศาของการใช้ไปแล้วเป๊ะเลยไหม ถ้าเราไปขึ้นตรงเมื่อกี้ตรงเนี้ย
ครับ
ขึ้นไม่ได้
มินนะอันตราย
มันจะเปี้ยนท้องเลย <coughs> ขึ้นไม่แรงก็สำคัญนะ
นี่ก็ลวกที
เอาอันนี้วางลงวางลง
ครับผม
เอาน็อตมาตัวหนึ่ง นำมาเทียบดู เอาน็อตวางลง ไปถอดล้อเป็นเห็นไหมน็อต แหมเข้าไปสุดเห็นไหม
ครับ
จับด้วยเลยสุดไหม ลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีก
เนี่ยมันใช้แค่นี้
ทำไมลงไม่ได้อ่ะ
เนี่ยมันได้แค่นี้
เพราะอะไรรู้ไหมเอาวันนี้อันนี้มาวางเสียกันเร็ว
ครับ
เอามาวางเสียกันเร็ว เอาลองเข้าดูดิ นี่อันนั้นใส่นี่ดู ให้เอาเข้าดูดิ
ครับ
สุดไหม
สุด
สุดอันนั้นไม่สุด
ครับ
ทำไมถึงไม่สุดอ่ะ
ไม่เข้าใจมันก็มันมาอย่างนี้ก็ใช้คืออย่างนี้
รูไม่เท่ากันด้วย
อ่ะพี่ลองมือเหยียเขารูนี่ดิรูนี่รูนู้นอะไรเหยียกัน
ว่า อันนี้เล็กกว่า
เออ นั่นน่ะสิ
ครับ
คิดว่าเอาน็อตตัวนี้ไปใส่แล้วจะปลอดภัยไหมเนี่ย
มันก็ชั่วคราวอ่ะมันเคยเป็นแล้ว
เคยเป็นแล้ว
ครับก็ใส่ก็ชั่วคราว
โอเคงั้นใส่ไปเลยชั่วคราว
ขอบคุณครับ เพราะว่าก็เดี๋ยวก็ต้องเอาไปทำเลย
อันนี้ช่วยฟรีนะไม่คิดค่าแรงนะ
ครับขอบคุณครับ
ใส่ให้ฟรี ใส่ให้ฟรีไม่ได้คิดค่าแรง พอดีมากินข้าวผ่านมาไม่เห็นเฉย
อ๋อขอบคุณมาก
นี่แหละเห็นไหมล่ะรถมันโยกเห็นไหมเนี่ย จังหวะโยกนี่แหละเป็นจังหวะแม่แรงจะหล่นทับเรา
อืม
รู้เปล่า เนี่ยตอนที่เราโยกเพื่อจะโยกล้อใส่อะแล้วเรามีการขยับตัว แล้วแม่แรงขึ้นข้างหลังด้วย
แม่แรงจะร่วง อ๋อ
แม่แรงล้มเลยนะ พอจังหวะล้มปุ๊บเนี่ยหัวเราอยู่ตำแหน่งนี้พอดีกำลังก้มใส่อยู่แม่แรงล้มอันเนี้ย
เสร็จเลย
กระแทกหัวเรา
อืม
งานเข้าเลย แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยไม่ต้องตกใจไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นน็อตสองชั้น
อ๋อ
มันสามารถใช้กับกระทะเหล็กก็ได้ใช้กับล้อแม็กก็ได้เขาเรียกว่า 2 in 1
อืม
น็อตตัวนี้เป็นน็อต 2 in 1 นะ
อ๋อ
เราขันแน่นแล้วแต่แหวนไปไม่ถึงไม่เป็นไร มันเป็นน็อตสองชั้น เป็นล็อกสองชั้น ล็อกด้วย paper ล็อกด้วยแหวน ก็ไปป่าที่ร้านเลยร้านยางเรานี่แหละ ป่าได้ เอาลองยกดูครับมันรั่วตรงไหนเนี่ย ไหนรอยรั่วชี้ดูหน่อยครับ
แก้มแตกเลยอ่ะ
แปลกนะ
แก้มแตก
มันไม่แตกหรอกมันรั่วเฉย
รั่วใช่ไหม
ไหนรั่วตรงไหนครับ
ไม่เคยเห็นเลย
ไหนวะ
ไหนจุดรั่ว นั่นไงจุดรั่วใช่ไหมเนี่ย
อืม
นี่แกะดูดิโอ้
ใช่แก้มแตก
ใช่เลยนี่
เดินมาเนี่ยเลย
มาเริ่มเทิมเลยนี่
เมื่อกี้ ก็วัน
ที่ไปไหนนะก็มาที่นี่นี่หว่า
นักก่อสร้างนี่
ก่อสร้าง
เอาไปต้มหน่อยไปวะ
เอาดีกับเป็น
อันนี้จอดนานไหมเนี่ย
นานสักพักแล้ว
ก็ซื้อกับข้าว
มาซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าว
อ๋อมาซื้อกับข้าว
แล้วเดี๋ยวต้องไปรับลูกต่อ
แล้วก็วิ่งไปรับลูกก่อนแล้วค่อยมาทำยางทีหลัง
อีก ใช่
เอาเรื่องลูกก่อน เสร็จธุระแบบว่าจริงๆอ่ะค่อยมาทำ
เพราะว่าขึ้นแล้ว
ร้านที่อยู่ตรงนี้
ใช่อยู่ข้างโรงท่อกับบีวัน
เออชอบดีวัน
ก็เรา
ออกจากโรงเกลือไปแป๊บเดียว
ไหน
อ่ะเอาแม่แรงลงได้เลยพอก่อน ให้เจ้าของลงเองเขาจะได้รู้อ่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย อันนี้คือล้ออะไร เห็นไหมนี่เท่ากับว่าเรามาช่วยชีวิตพี่เขาเลยนะ
นะขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ถ้าผมมาไม่ทันนี่พี่ไปขึ้นแบบนี้มันล้มทับขึ้นมานี่อันตรายมากนะพี่นะ
รถไหลไปชนอีกเกิดความเสียหาย
ใช่ เรียบร้อย
ครับ
อ่ะ เอาอันนี้ตีนเหยียบก่อนพี่
ย้ำก่อนพี่
ย้ำสักหน่อยนึง นั่นแหละเหยียบเลย พอแล้วเดี๋ยวมันจะขาดโอเคนั่นแหละพอแล้ว โอเค โอเคนั่นแหละหลักการขัน